ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ลูกชายตำนานลูกหนังที่เล่นอยู่ลีกใหญ่เจริญรอยตามพ่อ เออร์ลิงฮาลันแมนเชสเตอร์ซิตี้ลูกชายของอัลฟ อิงแกฮาลัน มาคุส ทูราม อินเตอร์มิลาน และเคเฟรน ทูราม ยูเวนตุส ลูกชายของลิลิยอง ทูราม เจสติน ไคลเวิร์ต บอร์นมัธลูกชายของแพทริก ไคลเวิร์ต ดานิเอล มันดินี อตาลันตา ลูกชายของเปาโล มันดินี ทิโมธี เวอาร์ มาร์คเซอร์ ยืมจากยูเวนตุส ลูกชายของจอร์จ เวอาร์ แคสเปอร์ ชไมเคิล กลาสโก เซลติก ลูกชายของปีเตอร์ สไมเคิล เฟเดริโก เคียซา ลิเวอร์พูล ลูกชายของเอนริโก เคียซา โจวานนี่ ซิมิโอเน่ โตริโน ยืมตัวมาจากนาโปลี และจูเลียโน ซิมิโอเน่ แอตเลติโก มาดริด ลูกชายของดิเอโก ซิมิโอเน่ อียานิส ฮาจี อาลันยาสปอร์ ลูกชายของจอร์จี้ ฮาจี ดาลีบลิน จิโรนา ลูกชายของแดนนี่ บลิน จิโอวานนี่ เรนา โบรุสเซีย มุนเช่น กลัดบัก ลูกชายของคลาวดิโอ เรนา เบรนแดน จอยสัน ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ลูกชายของเดวิด จอห์นสัน เลียม ดีแลป เชลซี ลูกชายของรอรี่ ดีแลป จอร์แดน ลาร์สัน เอฟ ซี โคเปนเฮเกน ลูกชายของเฮนริก ลาร์สัน แถมซินวา แม็กแซส แมนยู ลูกชายของโรเบิร์ต เอิร์นชอว์